ออกจองมัน
บูไน
เริ่มแล้วนะ
นะสลาต้นกานี่
ใช่ใช่ใช่
มันแบบอะโวคาโดอะโวคาโดอะไรเป็นเครือ
ยักษ์หรือ
สวรส
ท่านผู้ชม
เปล่า
สวรสครับ
อีพี
พี่
ที่สองนะคะ เมื่อกี้ อี พี นั้นตัดไป จนแล้วจนรอดทุกคนก็มาทำเรื่องทุเรียนแต่ว่ามันตื่นเต้นนะสลาต้นกล้าไม่เคยออกจากสลาต้นกล้าบอกต้นอะโวคาโดไปกันใหญ่ไปดูท่านผู้ชม
นี่เหมือนเสาวรสยักษ์
สวรส
มันต้นมายัง
เด็ดยังไงได้บ้างหรือว่าเม็ด
นี่ไงดูโอ้โหเต็มเลย
สวรส
มันคือว่าไปแล้วสาวรสไม่ใช่อย่างนี้แล้วมันล่มเนี่ย
เพราะว่าเสาวรสยักษ์หรืออะไรเนี่ยเนาะ
มันไม่ใช่เลยดูดิ
มันแบบใจ
ไม่มันมีอยู่พันหนึ่ง
รสชาติมันเป็นเสาวรส
มันลูกอะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่
มันเป็นเสาวรสยักษ์
พี่ดูสิถ้ามันสุก
สาวรสยักษ์
ท่านผู้ชมอ่ะดู
อ่ะพี่ดูสิถ้ามันสุกอ่ะพี่ก็เอา
นั่นไงนั่นไงใช่ไหม
เนี่ย
ไหน
มันอะไรอย่างนี่
นั่นไง
มันสุกไหมอ่ะ
โบทำไมมันเป็นลูกงั้นวะแข็ง
ก็มันหอมหอม
ที่มันร่วงเนี่ย
เละแล้วอ่ะ
น้องโบบอกว่าเป็นอะโวคาโดพอเตอร์ท่านผู้ชม
ไม่ใช่
อะโวคาโด
มันไปใจอะโวคาโด
อุ้ย
เฮ้ย
เหมือนเสาวรสอ่ะ
ทางใด
มันหนาม
สวรสครับ
มีหนามเหรอพี่
อุ้ยมันหยุดอีกแล้วเหรอไม่
เออไม่ไม่ไม่หนามไม่ที่หนามอยู่ข้างล่าง
หนามต้นอื่น
มัน
มัน
ลูกอะไรไม่รู้ถ้าใครเจอคลิปเรานะคะอ้าวสาวรส
เสาวรสเสาวรสค่ะเสาวรสเขาเรียกอินทรสไม่รู้อะไรอ่ะพ่อว่า
สาวรส พี่มันหอมหอมอะพี่
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมมันคืออะไร
เอาไปแกงอร่อยมากแกงกับแกงคุณนุ้ย
อ้าว พี่เอาไป พี่เอาไปแกง
ใช่พี่
แกงส้มอร่อยมาก
เสาวรสสุคน
ยังมันนี่
นั่น
ทรส
มาเรื่องทุเรียนมา
นี่ไง
สุคนส
ตะลึง
ไปไปท่านผู้ชมไป
เอาไปแกงเอาไปแกง
ท่านผู้ชมไปดูเรื่องทุเรียน โบ้พาไปดูทุเรียนมันจะกัน
พี่พี่ เสาวรสยักษ์และสุคนทรส
คือ
เอาสุคนทรส
คือ สุคนทรสโอเค
เฮ้ยถ่ายรูปให้พี่รูปหนึ่ง
โบเราจะโดน
ขนเจอละ
นี่นี่นี่
นี่อันนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยบอกเวลาเราทำคลิปไปโบมันก็จะบ่นใช่ไหม
กำลังหา
นอกเรื่อง
แต่ตอนนี้มัน
เนี่ยเนี่ย
มันมันเจอเองนะ
ไอ้ต้นตรงนั้นเพิ่งปลูก
พามัน รีบมาดูทุเรียนค่ะเดี๋ยวเขาจะ
เพิ่งปลูกไม่ถึงปี
ด่าเรา
อันนี้ยังไม่ถึงปีนะครับ
มาถึงปี
เนี่ยเจ้าของสวนบอกว่ายังไม่ถึงปี
ไปดู
อัน
เนี่ยนะ
ใกล้ๆค่ะ
นี้เป็นนกกระจิบมั้ง
ฮะ
อ่าใบใบมันย่อยๆอ่านกกระจิบอ่ะ
อะอย่างใบอย่างมันนิ้วจี้หรอ
อันนี้เป็นนกกระจิบ
ใบย่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นนกกระจาบ
นู่นนู่นก็นกกระจิบ
ดูท่านผู้ชมนะ Mr.Humus เราเวลาเราส่งช่อเนี่ยเราไม่ส่งทีละเล็กนะเราส่งทั้งพุ่มใช่ไหมคุณ
ยอดยอดยอด
คุณหน่อยบอกว่าพอใช้ไปได้กี่วันนะสี่ห้าวัน พี่โอ้ยไอ้อย่างเนี้ยบอกว่าทำไมมันคือเขาบอกว่ามันแตกทั้งพุ่มไง
อืม
มันยังมันเลื้อยลงดินไปอย่างแล้ว
ตื่นเต้น
มัวแต่ชมเพลินนะกิ้งลงเลยนะ
คุณหลอดเลย
อ่า
พี่คุณไอ้เจ้าเจ้าของสวนบอกว่าทำไมมันไม่เลื้อยลงดินไปเลยมันงามเกินมันแตกเป็นพุ่มข้างบนทำไมไม่เลื้อยลงไปลงเขาไป
ชมเพลินแล้วกิ้งลงเลยนะ ไม่ได้ทำ
เงาะเงาะก็ออกช่อ
เนาะ
นี่อ่าท่านผู้ชมขามาดูได้
ดอกแล้วนี่
เงาะออกเยอะมากอ่ะ
เลยนะ
แต่
เงาะเงาะออกทั้งหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้เรา
แต่เสียอย่าง
กองแต่กองอยู่บนดินนะ
มาเนี่ยมันเที่ยงแล้ว ใบเขาแบบใบเขาก็เลยแบบว่า
ครับ สลดนิดนึงครับ
สลดนิดนึงเพราะว่า
กอง
อืม
มันเป็น
พี่เชื่อไหมไม่
ช่วงบ่ายโมง
ใช่
เคย
เศษๆ
ใช่
ใส่ย
พอดี
ใช่
าไม่เคยใส่ปุ๋ยใส่ยาไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลย
นี่ท่านผู้ชมมาดูอ่ะ นี่เงาะ อ่ะไปดูนะคะมาปุ้ยมา
เออแล้วมีตัวไอ้ผึ้งกับอันนี้เยอะเลยดูดิ ชันโรงเยอะเลย
ชัยนรงค์อันนี้คือระบบนิเวศที่ถูกต้อง
ชันลงค์
เออเยอะเลยอ่ะ
เลย
ไม่เคยฉีดยา
มันไม่มี
ปุ้ยดู
ฆ่าแมลง
มันไม่มีเคมี
อ่า
มาน้องปุ้ยมาดูนี่อ่ะ
ครับมันไม่มียาฆ่าแมลงเนี่ย
ทางนี้ อย่าลืมกดชัตเตอร์ด้วยนะหนูนี่ลูก
ไม่มียาฆ่าหญ้าด้วยนะคะ
ปุ้ยดู
ตัดเอาอย่างเดียว
ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะเหมือนที่เราไปสวนที่พี่อนันต์เนาะ สวนพี่อนันต์ยังไม่ติดดกขนาดนี้เลยนะ
แต่นะเขาเป็นลูกแล้วนะ
อันนี้อันนี้โอ้อันนี้นี่นี่ปุ้ยปุ้ยนี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูดิในมิสเตอร์ฮิมัสเราได้ดู
นี่ นี่
นี่เห็นไหมคะ
ติดละ
อืม
แต่เสียอยู่อย่างครับแค่ไม่ได้ตัดแต่ง
ว่า เออใบหนาเกินเนาะ
นี่ ใช่ใบมันเยอะไปหน่อย
แต่แกบอกว่าแกแกจะอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ก็
แล้วไปดูโคนต้นแกนะใหญ่มากเลยนะปุ้ย มาทางนี้มาทางนี้ค่ะมาทางนี้หนู มา
นี่ก็ดอกเต็มเลย
โอ้โหดูนี่นะคะคุณผู้ชมนี่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทางไปปลายอ่ะเนาะใช่ไหม
ครับ เขตอำเภอแม่แตงครับ
อืม ค่ะตรงนี้ คือคุณหน่อยเขา
นี้ก็มาที่
เขาบอกว่าเขาก็
ดู
วันนี้มาที่
เขาก็ดูแลของเขามาเนี่ยใครก็ว่าเขาบ้าเนี่ย
เชียงใหม่แม่แตง
พอน้องโบดูแลตั้งแต่ตอนที่เป็นทุเรียน
จริงๆแกไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพนะ
เออ
ทุเรียนสองปีแปดเดือน
ก็คือไปก็คือไปถาม
มาโบมาเขาก็จะเริ่ม
ถาม
ไข่ปลาแล้วออกดอกแล้วนะ
เหมือนเจ้าของสวนละมันหอม
ถามข้อมูลเรา ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็
รวมทั้งไม้ผลต่างๆเนาะ
เรามาทางนี้เขาก็อธิบายก็
ในเมื่อเราเราไม่เคยหลอก
เฮ้ยเจ๊เอ๋
แล้วเราก็
มาปุ้ยมา
เราไม่ เราไม่เคยโกหกเขาอะ
นี้
อืม
แล้วก็ไปทำตาม
เดี๋ยวลองชมดู
อ่ะ
พอตามตามแล้วมันได้ผล
นะวันนี้ก็
อืมใช่
ที่ติดต่อ
ถ้าโกหกเขาเขาไม่ไปหาเรื่อยๆหรอก
เนี่ยน้องปุ้ยแพลนกล้องมานี่
ติดแน่นอน
เห็นไหม
นะฮะเดี๋ยวชมดู
เพราะว่าที่สำคัญเนี่ยนี่แพลนไปทางนี้ทาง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 หลังคุณโบ้เนี่ย
ที่เดินมีที่เดิน
โบ้คุณโบ้ก็มาครั้งแรกนะเพราะว่าอยู่แต่ในอ่าในในร้านของสลาต้นกล้า
ใช่ ครับ
ก็บอกว่าโบ้ไม่ได้นะตรงนี้มันเป็นผลงานของตัวเองเพราะว่าดูแลคุณหน่อยตั้งแต่ต้นเล็กๆอ่ะ แล้วก็จนต้นเนี่ยมันสองปีเห็นไหมว่ามันติด
ครับ
พอมันติดปุ๊บคุณหน่อยก็
มันเริ่ม
ถามว่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าต้นที่ติดดกก่อนเพราะว่าเขาจะพาไปดูนี่เห็นไหมมิสเตอร์ฮิวมัสเราส่งแต่เมื่อก่อนเนี่ยต้องถามก่อนว่าโบ้เขาดูแลมาตั้งแต่ตอนที่ใบเดิมนะ
ครับ
ที่โบ้ดูแล
อ่า
แล้วพอคุณหน่อยอันนี้เขาปีกว่าแล้วอันนี้แสดงว่าเป็นใบชุดหลายชุดแล้ว
ครับ หลายชุดละ
เขาบอกว่าพี่อ้อยแต่ก่อนพี่โบ้ดูแลหนูก็ว่าโอเคแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าเขาใส่อะไรกันยังไงบ้างเนาะที่เขาเล่าให้ฟังเมื่อกี้
ครับ
แล้วพอมาเจอมิสเตอร์ฮิวมัสปุ๊บมันส่งเป็นช่อแบบเนี้ย นะเนี่ย
ไอ้ไอ้นี้ยังไม่ยังไม่ได้ใส่เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ไอ้ค้างคาวมาใส่
นี่ อ๋อ
แต่ก่อนก็ใส่การ์ตูนอ่าการ์ตูน
ใส่การ์ตูน อืมแต่เราบอกว่าแรกๆเนี่ยต้องใส่การ์ตูนเพราะว่าการ์ตูนเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์เยอะ
อ่า ครับ
เราหนักจุลินทรีย์ที่เป็นเม็ดนะคะแต่ว่าพอแล้วเราก็ค่อยใส่ไอ้ตัวนี้เสริมสี่ซ่าห้ากำมือเนาะ
ครับ อืม ครับ ครับครับ
แล้วที่โบบอกว่าให้ฝังถ่าน
อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ
ใช่
ว่าในในเรื่องของเหมือนคาร์บอนเครดิตอ่ะ ก็คือ footprint เนี่ยเนาะ
ครับ
ต้องฟังน้องโบว่าโบแนะนำให้ตรงนี้ให้โบเต็มที่เลยเพราะว่าตรงนี้คือเป็นวิธีการของสลาดต้นกล้านะคะ เป็นหนึ่ง
คือคือคือตอนเนี้ยครับณเวลานี้อะครับมันยังมันยังขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องถ่าน นะครับเพราะอย่างที่เราเห็นเนี่ย บางทีเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับยังมีอาการพวกนี้อยู่มั่งนะครับ
อืม อืม เกิดจากสาเหตุอะไร
เกิดจากเชื้อไม่ดีนั่นแหละ
อืม
ไอ้พวกเนี้ยครับ
ทีนี้ถ้าเราไม่แก้ที่ปลายเหตุ เราจะไม่แก้เราจะไม่พ่นเราจะมาพ่น
ใช่เราเราไม่เอาเคมีมาฉีดอยู่แล้ว
อืมเราไม่
เพราะเพราะ พี่หน่อยเขาไม่เอาอยู่แล้วเคมี
อืมอืมอืม
เราจะแก้ด้วยของที่มันมีชีวิตที่มันอยู่ในถ่านนั่นแหละ
อ่ะ
ก็โดยการอย่างที่บอกคลิปที่แล้วก็คือ มีถ่านไม้ไผ่หรือว่าถ่านทั่วไป
เอามาอุย เอามาหว่านรอบต้นก็ได้อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเป็นพื้นที่ slope ต้องฝังครับ
ฝังตรงไหนอ่ะถ้าโบแนะนำอ่ะลองลอง
อ่าก็ก็อย่างสมมุติว่าพื้นที่ slope เราก็ฝังไว้เนี่ยครับเป็นจุดเป็นจุด อ่า
แต่ลูกค้าเขาจะบอกว่าเขากลัวโดนลากทุเรียน
ไม่เป็นไรขุดแค่นี้ครับแค่
มันแบบเจอนักอะเนาะมันไม่เป็นไร
ครับขุดไปนิดหน่อยแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ถมไว้
อืม
กันมันไหลเฉย
อืมอืมถ้าเขาบอกว่าถ่านซื้อทั่วไปได้ไหมคุณโบ้ถ่านที่เขา
ถ่านอะไรก็ได้ซื้อ
ขายตามร้านเอามาทุบๆหน่อยหนึ่งต่อบอกอ่ะเอามาทุบหน่อย
ใช่ ได้หมดเลยครับขอให้เป็นถ่านถ่านเนี่ยพอพอพอผมจับถ่าน จับมิสเตอร์ฮิวมัส แล้วก็จับจุลินทรีย์สามตัวเนี่ยมันเชื่อมโยงกันพอดีเป๊ะเลย
แล้วเขาบอกว่าต้องใส่ยังไง เอาถ่านไปแล้วก็ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่คือคุณจะใส่มิสเตอร์ฮิวมัสไปแล้วก็ได้ใช่ใช่แต่
หว่านไปปกติหว่านไปปกติอืม
หลักคือเอาถ่านเนี่ยแช่จุลินทรีย์แล้วก็ฝังไว้
อ๋อ นี่ถ้าแนะอ่ะสมมติถ้าต้นนี้อ่ะ
อ่า ครับ
โบบอกเลยถ้าต้นเนี้ยเราควรจะฝังกี่จุด อันนี้คือแบบว่าถ้าใครมีนะ
อ่ะ คือแล้วแต่สะดวก
อืม
คือมีถ่านเยอะก็ฝังไว้รอบเยอะ
อ่ะแล้วเขาก็ถามอีกว่าฝังไว้ทำไม
ก็ก็อย่างแรกอะครับถ่านหนึ่งละเวลาแล้ง
คุณโบ้ร้อนหรือเปล่ามาขยับมานี่หน่อยเอาร่มๆมานี่หน่อยอ๋อไม่
เวลาแรงๆไม่เป็นไรผมคนสู้แดดอยู่แล้ว
<laughs> คุณ
เวลาแล้งๆอะครับถ่านมันจะดูดความชื้นในอากาศมาให้
ค่ะ อืม
ทำไมจุลินทรีย์ถึงอยู่ในถ่าน ก็เพราะ ในถ่านมันมีความชื้น
เหมือนน้องโบ้เปรียบเทียบให้ดูว่าทำไมกล้วยไม้ถึงปลูกไว้บนฐานและทำไมมันถึงโต
ใช่
อ่า
อ่านั่นแหละครับ
นึกง่ายๆอย่างนี้นะอ่าต่อค่ะ
นั่นแหละ เพราะเพราะ พอทีนี้พอทีนี้ในถ่านเป็นแหล่งคาร์บอนของจุลินทรีย์นะครับเป็นแหล่งคาร์บอนของจุลินทรีย์จุลินทรีย์มันก็จะไปเรียก ของดีๆแถวเนี้ยมาอยู่ด้วยหมดเลย
ในดินเนี่ย
แล้วมันก็จะมาเป็นเกาะกำแพงไม่ให้ไอ้ตัวไม่ดีเข้า เนี่ย ตอนนี้มันยังมีขาดมีเกินอยู่เพราะอะไร
อ๋อ มีแค่นี้เองนะประมาณศูนย์จุด
ใช่ มัน
ศูนย์จุดศูนย์ห้า
มันมันก็มีมั่งแหละครับนี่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 เห็นไหมในช่วงจังหวะที่ ที่บางทีอะครับไอ้มิสเตอร์ฮิวมัส มันก็คือแหล่งคาร์บอนอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเวลาโดนน้ำโดนการ
อืมอืมอืม
ย่อยสลายของจุลินทรีย์มันก็หายไปไง
อืม
มันก็ต้องเติมใหม่ไง
อืม
แต่บางช่วงบางจังหวะเขาเติมไม่ทัน นะครับ
อืม
พอเติมไม่ทันก็
ตัวฐานนี่จะเป็นตัว กักเก็บ
ทาน ใช่เก็บประจุมันจะเก็บเก็บเก็บทุกอย่าง
กักเก็บ กักเก็บประจุ ไม่ใช่ชะลอด้วยนะ กักเก็บ
ใช่
เหมือนเป็นรั้วด้วย
พอเวลาพืชมันต้องการเดี๋ยวมันจะส่งสัญญาณ
อ๋อ
รากกับจุลินทรีย์มันจะคุยกันรู้เรื่องครับรากพืชอ่ะ
อืม
มันจะรู้เลยว่าเฮ้ย ช่วงนี้ขาดไว้ส่งมาหน่อยจุลินทรีย์ก็จะส่งไปให้เพราะจุลินทรีย์ก็ต้องอาศัยพืชมันตึงคาร์บอนเข้าไปหา
อืม
ให้จุลินทรีย์ใช้
อืม
จุลินทรีย์มันจะรอกินหลังจากที่พืชกินเหลือ
อืม
นะครับวันเนี้ยอย่างแดดดีๆอย่างเงี้ยมันก็สังเคราะห์แสงเนี่ย
อืม อืม
เออ เปิดปากใบสังเคราะห์แสงก็
อืม
พอปรุงอาหารกลายเป็นน้ำตาลนะครับ แสงความชื้นแล้วก็คาร์บอนเนี่ยกลายเป็นน้ำตาลสะสมเป็นแป้งเนี่ยพอมัน เอามาสร้างตรงนี้เหลือ
อืม
วันเนี้ยเหลือไปมันก็ส่งไปเก็บ อ่าลงไปให้จุลินทรีย์ได้ใช้
อ๋อ อ๋ออันนี้คือการวนของอาหารที่อยู่ในดิน
จุลินทรีย์ ใช่ใช่ มันคือห่วงโซ่ของซึ่งกันและกันก็คือแบบนี้
เออห่วงโซ่อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรามาดูแลพืชแบบนี้ครับ มัน ถือว่ามันประสบความสำเร็จอะ
มันถูกต้องเลย
ครับมันถูกต้อง
โบโบพูดประหนึ่งว่า อันเนี้ย อันเนี้ยเหมือนโลกของเราอ่ะ
ใช่
เหมือนโลกของเราที่ประกอบไปด้วย ประกอบไปด้วยทั้งหมดที่เป็นโลกเนาะแล้วทีนี้อันนี้ก็เป็นโลกของเขาเหมือนกัน
ใช่ มันพึ่งพาอาศัยกัน
อันนี้คือเป็นโลกของเขาเหมือนกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโลกเราก็ต้องทำจากตรงนี้แหละ เหมือนกับโลกเราอ่ะ
ใช่
เราไม่ใช่ไปสร้างบนท้องฟ้านะที่เรายืนอยู่นี่
ครับ ใน
เราก็ต้องสร้างในดินนะ
ครับในห่วงโซ่อาหารเนี่ยอย่างที่ผมส่งข้อมูลให้พี่อ้อยเนี่ยมันมี
อืมอืม
ผู้ที่สร้างอาหารเองได้กับไม่ได้ เมื่อวานส่งให้ละอ่า
อืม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 
ผู้ที่สร้างอาหารเองได้ในโลกนี้ก็มีเนี่ยครับพวกกลุ่มพืช พวกเนี้ย
ค่ะ แล้วซี่สร้างอาหารเองไม่ได้อ่ะ
ก็นี่ไงสร้างไม่ได้
อ๋อ แต่ว่าชีวิตเราอ่ะ จะต้องจะต้องกินนะเออ
เราจะต้องเอาจากเขา
เราต้องกิน
เราจะต้องเอาจากเขาเราพึ่งเขา
มนุษย์อยู่ได้ด้วยด้วยต้องกินนะ ถ้าไม่กินนี่เราตาย
ใช่ ใช่ มนุษย์มันก็อยู่จัด
ดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารน่ะเออ
ใช่จัดอยู่ในผู้บริโภคไม่ใช่ผู้ผลิตไอเนี้ยผู้ผลิต
ค่ะ เอาเราถ้าเราถ้าถ้าถ้าโรงผลิตเขาเสียหาย
ใช่
ดินเสียหาย พืชเสียหาย
อ่า ถ้ามันไม่ครบองค์ประกอบในการผลิตมันก็ผลิตไม่ได้ไง
เรา อืม อืม
องค์ประกอบในการผลิตของพืชก็มีแสง
อืม โบกำลังจะบอกว่าถ้าองค์ประกอบมันไม่ครบ
อ่า
ผลก็จะไม่ออกไม่ออกลูกไม่ออกดอก
ใช่ใช่ ใช่ องค์ประกอบมันไม่ครบ
อืมถึง
ไม่ครบ
ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนถามถามว่าเอ่ออุณหภูมิเรื่องเอนิโยลานิญาเนี่ยมีผลไหม
มัน
มัน
มันมีผลทั้งนั้นแหละครับ
มันมีผลแต่น้อยไง
อ่า
ถ้าเราไม่ทิ้งดิน
ใช่
ถ้าเราดูแลดิน เพราะว่ามันเป็นรากฐานเรา
ดูแลดินด้วยสิ่งมีชีวิตไง
อ่า
ก็นั่นไง
เพราะฉะนั้นคือน่ะก็วกกลับมาว่าตรงเนี้ย
เพราะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงคือ
เราไม่ทิ้งดิน
ถ้าถ้า คนไอจุลินทรีย์มันได้ประโยชน์จากพืชเรื่องอะไรมันจะให้พืชตายอ่ะ
อืม อืม
มันไม่ให้พืชเสีย
ก็ก็ก็เหมือนเราอะถ้าเราได้กินอาหารอะ
ใช่
ร่างกายเรามันจะไปทิ้งให้เราตายไหม มันไม่ทิ้งให้เราตาย
เออก็นั่นแหละ
มันก็ตะไม่มันก็แข็งแรงไง
อย่างอย่างเรา ได้ผลผลิตจากมันอ่ะ
อืม
เราก็ไม่อยากให้มันตายหรอกก็เหมือนกัน
อืม
ดูแลมันได้ผลผลิตจากมัน
อืม
ก็ต้องดูแลมัน
อืม
เพื่อให้มันมีชีวิตรอดอ่ะ
อืม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าดินเขาอะคือ คือเป็นหัวใจหลักเนาะ เราใส่เข้าไปในเนี้ย
ใช่
ต้นทุนจะต่ำสุดไง แต่ถ้าเกิดเราไปพ่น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 เอาเราทิ้งดินเว้ย
ต่ำ อันนั้น สูง
เออ
สูงอันนั้นคือปลายเหตุ
มันมันก็เหมือนเรามาแต่งหน้าแต่งตาตัดผมแต่งตัวทาผิว
ใช่ การ
แต่ว่าเราไม่ได้ทานเข้าไปข้างในเราก็จะไม่ออกใช่ไหม
เขาเรียก
ถ้าเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอ่ะมันไม่จบครับ
อืม อืม อืม
ต้องแก้ที่ต้นเหตุ
อืม โอเค
ต้นเหตุ
งั้นเรานะ ดินพอประมาณแล้วเราตามเข้าไป
ตามไปนู่นต่อ
คิดได้อยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมมุดมามา
เดี๋ยวเราจะหลง
เดี๋ยวเราจะหลงเพราะว่าตรงนั้น
อ่า
อ๋อได้ค่ะ พอดีว่าให้น้องโบเขาอธิบายเรื่องดินของเขา อ๋อนะคะท่านผู้ชมดูสิ
นี่ไง
อ๋อฮัลโหลเจ้า
น้องปุ้ยพาทัวร์มาปุ้ยมา
นี่ก็เป็น
อ๋อ
มามามา
อ๋อขึ้น
ขอโทษนะคะ
กล้องขึ้นมาบนให้เลยเจ้าเดี๋ยวเราขาที่แหละ
นี่ก็ได้พี่อ้อย นี่ครับคือทำไมของพี่ หน่อยถึงดีเพราะว่าแต่ก่อนเขาก็เขามีการเผา
อุ้ยแม่จูเจ้าปอเจ้าแม่
เนี่ยเผาตอ
อ่า
ฮักซอขึ้นมาเท่าเลย
มันก็มีถ่านอยู่มั่ง
มันนี่เขาไม่ได้เผาป่านะเธอเขาเขาเผาเผาในสวน
ถอยถอยมาก่อน
เออ
เปิ้ล
ใช่เผาตอ
ไปอยู่ถอยมาก่อน
เผาตอเผาเผาตอแล้วก็
ใช่แล้ว นี่ นี่นี่เขาก็ได้ถ่าน
อ่าแล้ว
ก็คือที่บริเวณทุกที่อะครับมันมีการเผาอยู่
ถอยมาถอยมาแล้วจะมีที่เดินไปขึ้นดอยที่ที่
ค่ะ
มันก็เลยจุลินทรีย์ดีๆมันอยู่อยู่แล้วแล้วเขามาเริ่มต้นจากการทำอ่าแบบแบบแบบอินทรีย์ไง
รักษาแกตะกี้เจ้า เจ้า
อืมอืม
เขาก็เลยทำสำเร็จไง
อืมนี่ไงไม้เหมือนเหมือนที่โบอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ขึ้นขึ้นคือหันเห็นแล้วขึ้นมาให้เลย
หัวโบไผ่พวกนี้อะไรเขาก็มาเผานี่ไงตรงเนี้ย
ตาง
ใช่ก็นี่ก็นี่นี่ก็คือ
โบดูดูใบนี่สมบูรณ์มากเลยนะใบเขาอะ
เนี่ยติดนี่นี่ดอกออก
เออแอนดอกอ๋อโอ้ลูกเขาเขาถามเนี่ยว่าจะเอาออกไหมจะไปเอาออกอะไรโบมันก็ออกโอเคแล้วนะ
อืม ครับใช่ เราไม่ได้ไปบังคับเขา
ดอยเนี่ยเจ้าขวามือขวามือนี่
เออ
แต่ถ้าเป็นการบังคับอ่ะจะต้องซอย
ดูดิ
ถ้ามันติดเยอะ
ก็อันนี้มันก็ติดพอดีแล้วด้วยเนี่ยก็
อันนี้มันติดของมันโดยธรรมชาติครับ
นู่นนี่นั่นเออเราก็ไม่ต้องเอาออกไงแต่เขายังไม่ได้พาไปดูต้นที่ติดดกไงโบ
ครับ ใช่
อันนี้ครั้งแรกของน้องโบที่ออกพื้นที่เลยนะคะต่อไปก็เลยบอกว่าถ้าเกิดต้นกล้าทุเรียนมาที่เชียงใหม่เนี่ยมาที่สลาต้นกล้าเนี่ย บอกว่าครั้งแรกเลยน้องโบเนี่ยนะ <laughs> ดูชุดเขาเนี่ย พาออกมาจากสลาต้นกล้า
ต้นนั้นไงที่ไหนถ่ายอ่ะ
ฮะ
ต้นนั้นน่ะที่ถ่ายให้พี่โบดูอ่ะ
เออเออโน่นที่เยอะๆพี่อ้อย
เดี๋ยวน้องปุ้ย ปุ้ย
ลงได้ไหมหรือจะกิ้งลง
นู่น ดูระบบนิเวศนะบัดต้องกิ้งเลย
พี่ตาย พี่พี่ตายพี่ตาย
นี่ดูนะคะท่านผู้ชมดูที่นี่เห็นไหมมีวัวมีอะไรแล้วที่ของคุณหน่อยเนี่ยสวยมากดูสิท่านผู้ชมเอาปุ้ยลองดูนู่นน่ะ
ที่นั้นมาแล้ว
ถ่ายอย่าลืมถ่ายเป็นช็อตด้วยนะ
พี่ตาย
แกแกไว้ปิ๊กก้าน่ะ
คะ ถ่าย
แกแกแกจะหาที่จอดอยู่
พี่หน่อยน่ะไอพี่
พี่ตาย
พี่หน่อย
อ๋อ
แกกำลังจะมา
คุณตาย
น้องบอกแกแล้ว
อ๋อเขาเขาบอกแล้วใช่ไหม
แกหาที่จอดรถ โทรละ
อ๋อเขาขึ้นเขามาไม่เป็นไรหรอก
ลงได้ไหมครับ
ลงได้จะกิ้งไปก็ได้นะดูท่านผู้ชมค่ะมาแซวนะม้อยค่ะว่า
เนี่ยของดีอยู่ในเนี่ย
บอกว่าเจ้าโบเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ไอ้ต้นกล้าเขาก็ไม่อวบนะเดี๋ยวนี้มันอวบเลยบอกว่าแข่งกับเจ้าของแล้วมาแซวนะม้อยเนี่ยว่าเจ้าของก็คือต้นทุเรียนลูกขนาดนี้หุ่น
คนเรา
หุ่นก็อย่างเงี้ยเหมือนกันเลย
คนเราเมื่อมันไม่เครียดมันก็กินอร่อย
อ๋อสงสัยแล้วมันถ้าอย่าดมหิวมัดไปกับอ้วนละออนในโรงงานป้ากัน
นุ้ยนุ้ย ไม่นุ้ยขอลงหลังกล้อง
ตุยกันหมดนะ
ถ้าเวลาล้มมันจะได้ไม่ติดกล้องอายเขาใช่ไหม
ท่านผู้ชมค่ะดู นี่นะความชันนะคะเราเรา
กล้องเวลาลื่นเราจะได้เห็นภาพ
เจ้าปุ้ยลงมาปุ้ยปุ้ยพยายามเดินเลาะห่วงตะกล้อง
ใช่ ไม่ไม่
ปุ้ยมา
นุ้ยนุ้ยขอลงหลังกล้องไงเวลามันล้ม
อ๋อ อันนี้มามา
<laughs> ถ้าเวลาล่วง
ได้ได้จ้ะได้จ้ะโอเคไปเลย
มาดูผล
ปุ้ยลงได้ใช่ไหม
เวลาล่วงอะมันจะได้ไม่ติดภาพ
เนี่ยไอ้โบเนี่ยที่จังหลูเขากำลังให้น้ำ
นี่หัวแกนาปะ
คุณนาย
จ๋า
คุณนายเจ้าอันอันอันมาเฮามาฮื้อน้ำยามเที่ยงนี่มันได้แต่กะคุณคุณพ่อ
มันไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเพราะมันเคยชินแล้ว
แล้วอากาศมัน
เออ
ใช่
อันเนี้ย
ดินมันมันมันเปียกตลอดอ่ะ
ท่านผู้ชมดูว่าที่นี่เย็นไม่เย็นน่ะ
นี่นี่
เจ้าของสวนเนี่ยเอาผ้าตุ้มมาตุ้มนะ หนาวขนาดเนอะเออ อันนี้ขนาดนั้นหน้าร้อนนะ
อาย
เมจะเมษาแล้วร้อนมากเลย เจ้าของสวนเนี่ยเอาผ้าตุ้มมาตุ้มเนี่ยหมายความว่าอากาศที่เนี่ยเชิญนะคะ
ถ้าพ่ออยาก
คุณหน่อยท่านจะทำบ้านพักด้วยนี่
ถ้าพ่อ พ่อถ้าพ่อปะถ่านเนอะ
คุณหน่อย ถ้าคนถ้าคนเขาบอกว่า
ปะถ่านอย่างนี้นะ
อยากมามาชิมเงาะ
ก็เอามาตั้งแล้วก็เอาถ่านฝังไว้
คุณหน่อยบอกเบอร์โทรหน่อยสิ บอกเจ้าของสวน
ถ่านเนี่ยเนี่ย
เออมาเที่ยวได้ไหมดูดูต้นเงาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเบอร์โทรให้กับพี
จันทบุรี
ถ่านที่
่พี่อ้อยไปเลย
เออเออได้ได้ได้
พลอย
เนาะ
ได้
มีถ่านมี
ที่
ได้
อย่าง
ท้ายคลิปพี่อ้อยก็แล้วกันค่ะ
แล้วแล้วคุณ
เออใส่ไว้เถอะ
ซุบซิบก่อน ตอนที่ต้นทุเรียนไม่โตอ่ะคุณหน่อยปลูกกล้วยเนี่ย
มันจะช่วยได้เยอะเลย
ตัดทีนึงอ่ะ
ถ่านนี่นะ
อันนี้เป็นเป็นอย่างน้อยเป็นวิทยาทานให้คนที่เขาจะทำมาหากินกันเผื่อ
ฝังไว้ ระยะเนี่ย สักสองสามหลุม
ค่ะ
เขาเจอ
ก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ
คลิปเรา ช่วงที่เขายังไม่ได้
เอาไม้ตั้งตั้งเป็นหลุมพอฝังง่ายเนี่ย
ทุเรียนยังไม่โตคุณหน่อยปลูกกล้วยเนี่ย
เดี๋ยวตั้งเพราะแกใช้ของผมอยู่
ตัดกล้วยครั้งหนึ่งนี่ได้สตังค์นักกว่าเจ้า
ก็หลักพันนะ
ไอตัวน้ำแดงกับไอ
อืม
เกินพันเนาะ
ตัวมิสเตอร์ยูมัสอะ
นี่นักธุรกิจนะเขาพูดกันเป็นหลายล้าน
แล้ว
แต่ว่าพอบอกกล้วยดูกล้วยคุณหน่อยนะไม่ใช่ธรรมดานะ
แล้วณเวลานี้มันยังขาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวแต่ถ่านเนี่ยครับ
ดูกล้วยเขานั่น เออ
ถ้าป้อปะถ่านที่ไหนเอามาไล่ใส่ตามนี่เลย
แล้วเท่าไหร่นะ หลักพันน่ะคุณหน่อยบอกว่าวันนั้นตัดไปก็ ห้าพันไหม
ใจไอ้ถ่าน
ก็
สี่สามห้าพันถึงไหม
ไม่ถึงครั้งละสองพันสามพันแต่ว่ามันก็บ่อยไง
ตั้งตั้งปีเนี่ย
เออมันบ่อยไง
มันบ่อย เพราะว่ากล้วยมันออก
มันบ่อย
นี่นี่
บ่อยเนาะ
ใช่
กล้วยมันออกบ่อย
แล้วคุณหน่อยได้อะไรจากการปลูกกล้วย
เออผมกำมาจากปุ้น ถ้าป้อเผาแล้ว
ได้ได้
ที่ที่เราปลูกแทรกทุเรียนเนี่ย
เอาน้ำดับอ่ะมันจะได้ทาน
ได้ร่มให้กับทุเรียน
แต่ถ้าป้อเผาแล้วปล่อยให้มันไหม้จนเป็นที่เท่ามันแบบนี้
ได้ร่มให้ทุเรียน เมื่อก่อนเนี่ยคุณหน่อยบอกว่าตรงนี้เป็นป่าชกเป็นป่ารกหมดเลย
ต้องเอาแบบเนี้ย
ใช่ ปลูกกล้วยเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้ทุเรียน
ดับเลย ผมกระจายอยู่ทาน
แต่ว่าอันนี้คือผลพลอยได้
อืม
ถ้าคนที่จะหารายได้เสริมอะทั้งผักทั้งกล้วยทั้งอะไรพวกนี้อะ
ได้ครับ ก็คือไล่ ไล่ฝั่งไว้ ฝั่งไว้
อืม
น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี
ตังตังเนี้ยเพราะว่าอันนี้ใส่ตังบนเดี๋ยวเวลา
อืม เอาใส่ไว้
โอ้ยพี่
น้ำมัน
ให้ไหมเรื่อง
อ้อยเอาไปเหอะไม่เป็นไร
มามันไหลฟาด
ไม่ต้อง
ถ่านมันมาไปไหนก็คืออยู่อย่างนั้นแหละ
นี่ ท่านผู้ชมคะเพราะเอ็นดูแม่เลี้ยง ตะกี้กับผ้าผ้าห่มมาห่มแล้ว <laughs> บอกเอาหมวกไปเลย แล้วก็จะบอกว่ามันเย็นมากอะท่านผู้ชม ที่เนี่ยเย็นมาก
แม่พี่
นะ แล้วคุณหน่อยบอกว่า
ก็อยู่ธรรมชาติ
อันนี้อันนี้เอาไว้ให้คนคนที่เขามาเห็นคลิปอะว่า คุณหน่อยบอกว่าช่วงก่อนอะคุณหน่อยเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ
ครับ
ใช่เป็น
มันงอยมันเหงาแล้วก็เป็นคุณหน่อยเคยเป็น
คืออันนี้ธรรมชาติ
เป็นเป็นเป็น
มันต้องไป
เป็นแล้ว
เป็นพวก
ไปตัดมันทิ้งอ่ะ
ก็ทีนี้ เป็นแบบ
ออฟฟิศออฟฟิศซินโดรม
แต่พอดีมันออกแบบแซมใบ
ออฟฟิศซินโดรมคืออย่าง
ก็คือโรคที่บ่าติดไหล่ติดจากการที่เราทำงานอยู่บนออฟฟิศอะ
แสดงว่ามันมันอาจจะมี อาจ
ไหล่เราติดคอติดต้องทำกายภาพต้องจ้างเทรนเนอร์
ต้องทำใจนิดนึงอาจจะร่วงห้องหรือว่าจะติด แล้วแต่
ดู
เอ่อสำหรับที่จะ
ฮะ
train เพื่อออกกำลังกาย แต่พอมามีสวนทุเรียน
ต้นเก่านะนะที่พี่หน่อยว่านะนะ
หายทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
ก็คุณหน่อยโทรบอกพี่บอกว่า
ครับ
พี่อ้อยหนูอะเคยเป็นโรคอย่างเงี้ยที่บอกนี่นะ
ก็เคยกินเนื้อมันหรือยัง
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย คุณหน่อยบอกว่าพี่อ้อยพอหนูมาอยู่กับต้นทุเรียนมาอยู่กับต้นเงาะ แล้วเราบอกเราทำเป็นออร์แกนิกไงส่วนเราเราไม่เอาเคมี เพราะว่าคุณหน่อยอะเหมือนกับเป็นผู้ป่วยนะเป็นผู้ป่วยด้วยเป็นภูมิแพ้ด้วย
เป็นภูมิแพ้ เป็นคุณแม่เป็นโรคมะเร็ง แล้วตัวเองเป็นโรคสะเก็ดเงิน
เขารุนแรงนะเนี่ย
ครับ
เป็นโรคภูมิแพ้ที่ถือว่าหนักเลยนะ
ดูแข้งขาก็จะมีรอย แต่ว่าเดี๋ยวหายหมดแล้ว ตอนนี้มันหายหมดแล้ว
เออตอนนี้ก็คือคุณหน่อยก็คือตัดอยู่กับเอ่อเนี่ยลงลงมือเองเลย
ธรรมชาติ
คืออยู่กับคนงานเลย ตัดแต่งกิ่งเอง
มีมีที่
แล้วจะบอกว่าดูต้นทุเรียนของคุณหน่อยอ่ะ
เป็นของพ่อลูกอ่ะ หันพี่หน่อยไปซื้อฮิวมามาใส่เขาเลยโทรไปซื้อที่ผมบอก
มันออกแบบแขนมันออกถูกต้อง เอออันนี้นะภายใต้แบรนด์เรา
มิสเตอร์ฮิวมัส พืชสวนแต่ว่าอยู่เลยสวนนี้ไป
สองปีเนี่ยสองปีได้ทรงที่สุดยอดเลย ถ้าคุณเจ้านางมาเห็นนะ
สองพ่อลูก
คุณเจ้านางนี่เขาทำอยู่ที่อุตรดิตถ์เนาะ
เพราะไอ้นี้มันมันเหมาะสำหรับสำหรับทุเรียน
อันนั้นก็เป็นคุณหมอแล้วก็เป็นป่วยเป็นมะเร็งระยะสาม
คือ โดยเฉพาะเหมาะสำหรับพืช
ลงสวนเองใช้เคมีไม่ได้
ผมมาเอามาใช้กับต้นกล้าผักผม
เขาก็เลยอยู่เนี่ย ตอนนี้เก็บผลผลิตได้สี่ปีแล้วเพราะของเขามันต้น
มิสเตอร์ฮิวมัสนั่นแหละ แต่มันยังขาดอยู่อย่างขาด
ต้นสี่ปีแล้วตอนนี้เข้าปีที่ปีที่หกที่เจ็ดแล้วแต่ของคุณหน่อยเนี่ย
ขาดฐาน ต้องหามาใส่ ถ้าหามาใส่แล้วมันจะ
ที่บอกเนี่ยเราอยู่กับต้นทุเรียนที่
มันจะดีกว่านี้ครับ
สองปีเศษ ติดลูกแล้ว คุณหน่อยบอกว่า
ฐานไฟเขาเนี่ย
พี่อ้อยหนูจะเอาไว้ถ้ามันตายกับปลูกใหม่
ไม้อย่างก็ได้ครับแต่ถ้าพี่
ไม้ที่มันเหลือ
แต่หนูจะลองเอาไว้ไปดูเลยท่านผู้ชม
แม่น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 ได้หมดครับได้หมด
แล้วก็คุณหน่อยเนี่ยหายป่วยนะ
ผมจะทำบ้านให้จุลินทรีย์มันอยู่
หายป่วยไหมตอนนี้หายป่วยเลยปะ
เพราะ
เออ
หาย
บางที
หาย
แล้วท่านผู้
ก็
สนิท
ชมดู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 ลูกนะไปน้องปุ้ยมาเดินมาดูใกล้ๆ
ดินมันแห้งเนี่ย ครับ มันต้องใกล้หากก็ได้
เดี๋ยว ตากล้องตากล้องคุณหน่อยเอา
โอ้ย
ที่ข้างบนเนี่ย
ใส่เลย
ของเขามีเอาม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 า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่เลยใส่เลย เพราะว่าพี่ มันอันนี้แล้ว ของพี่นี่คือแบบกันแดดโมะมาเต็มที่
นู่นเลยเบี้ยเบี้ยอ้อยต้นเก่าปะทุเรียนต้นเก่าปะใหญ่ๆนั่นเหรอ
นี่ ไหนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้นี่คือ โบเราเราดูลักษณะการทรงติดตอนนี้พี่งงมากเลยของคุณหน่อย
ครับ
มันออกไม่เหมือนคนอื่นเขาอะ
อ่า
เพราะว่าของคนอื่นนี่เป็นมะขัวพวงแล้วเขาเขามะขัวพวงเขาจ่อแต่อันเนี้ยมันส่งก้านยาวอะพี่ไม่เคยเห็นน่ะ
ก้านมันยาว ครับ
นั่นท่านยาวนู่น
หรือว่ามันเป็นพันธุ์ก้านยาววะ
นู่นท่าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ที่มันส่งก้านยาวนี่มาจากอะไรอะคะ
มันออกอีก
บอกฮู
ต้องถามพี่ทรงวุฒิอะ
เพราะว่าปกติแล้วที่เราเห็นนะปุ้ยเนาะที่เราไปดูที่สวนพี่พี่อนันต์น่ะ
มันมันไม่งามอย่างนี้นะ
คุณหน่อย มันติดก็คืออ่าพวงเขาจะติด
มัน
เขาจะติด
มันเยอะพี่อ้อย
เขาจะติดตามนี้เขาจะติดตรงนี้นะคะท่านผู้ชมติดตรงนี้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 ไง
อ่า
แล้วเขาจะส่งแบบเขาเขาจะไม่ยื่นยาวออกมาอย่างนี้
มันเยอะ อืม
ไอ้มะเขือพวงตรงเนี้ยมันจะติดจากตรงนี้เลยแล้วก็เป็นหุ้มอย่างนี้แต่อันเนี้ยมันส่งมาอย่างนี้แล้วมันมาแตกเหมือน
อืม
เอ้หันหันของน้องนี่ตะวันตกเนี่ยมันจะออกยายที่จนสุดแวะเขา
ฮะ
อืม
ก็น่าน่ะไอ้ป้อแล้วบาเดลเนี่ย
แต่นั่นคือโอกาสที่มันจะฝ่อมันมีไงแต่อันนี้โอกาสที่มันจะบานอืม
ของของเฮานี่แปลกไอ้ของเฮานี่
อันเนี้ย อันเนี้ยเท่าที่ดูแล้วคือแบบ
อ่ะนี่ยามัน
เออไม่บอกไม่ถูกกันว่ะแต่ว่าตอนนี้เราเอามิสเตอร์ฮิวมัสค้างคาวมาแล้วเดี๋ยวเราใส่
มันอาจ มันอาจจะเป็นความสมบูรณ์ของมันครับ
โอ้สงสัยมันจะติดแท้เนาะ
โอ้
ความสมบูรณ์ของมันครับ
อืม
แล้วก็ใส่ต้นใหญ่มันเถอะ
อันเนี้ยต้นกี่ปีอะคุณหน่อย
สองปีแปดเดือนปลูกวันที่สอง
สองปี สองปีไป
อืม
สิงหาคม
โอ้โฮ จำแม่นเสียด้วย
อ๋อสองสิงหามได้แล้วคุณหน่อยเขาเป็นคนละเอียดมาก แล้วบอกว่าพอ
นี่
หึ
คนจิตัวจริงอยู่นี่คนนึง
คุณคุณลุงมุนคุณลุงคุณ
นี่ ป้อน่ะ
น้ำ
อีป้อกะอีป้อนี่ปอเป็นป้อสวัสดีเจ้าพ่อจะมา
เออ
โอ้ยตายทำโมสังโคปออย่างมันนุ่มอยู่เนี่ย
ตำลุ่มตำลุ่มบ้านเนี่ยพ่อมาเมืองต้นมะเอี้ยนี่
เออ
เนี่ยพ่อมาดูแลอ่ะต้นมะเอี้ย
เอออีป้ออีป้อก็เนี่ยตัวแฟนก็คนงานเลยเนาะอีป้อดูแลคนเดียวเลยกะ
คนเดียว
ทำโม
โอ้โฮ
กี่ต้นนี่ป้อ
สุดยอด
พวกมันเอาพ่อเจ๊น้ำสักเตี้ย
เออปลูกเอามันอีกแล้วแล้วเจ้าของสวนน่ะกี่ต้น
มาพูดมันรู้
แต่เดิมลงร้อยยี่สิบแต่ตอนนี้คุณท่านเอามาปลูกเสริมเรื่อยๆน่าจะร้อยห้าสิบหกสิบแล้วแหละ
แล้วแล้วขอบอกนะ ไม่มีพื้นฐานเลย แต่ไม่ตายสักต้น แล้วท่านผู้ชมขาดูกิ่ง มันออกถูกทรงแล้วแล้วใครเป็นคนตัดแต่งกิ่งนะ ยกมือขึ้นค่ะเด้อ นักธุรกิจ ตัดแต่ง
เห็นไหมล่ะ
ตัดแต่งเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่นักเกษตรนะ
แล้วแขนมันถูกต้อง ใจก็เออต้อง
ก็ได้ความรู้เกษตรจากพี่โบไง
<laughs> ไม่ใช่นักเกษตรเลย
เพราะฉะนั้นนี่คือความรู้ทั้งหมดที่โบปลูกฝังเอ่อคุณ
ใช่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 
เอ่อคุณหน่อยนะนี่เดี๋ยวก่อนคุณหน่อยค่ะอันนี้น้องโบบอกว่านั่นน่ะต้นตำนานนั่นน่ะทุเรียนต้น
ต้องยอมรับ
นั่นแหละตำนาน
ตำนานที่น้ำอ้อยพูดถึงนะ
ทุเรียนในตำนานใช่ใช่
เออทุเรียนต้นในตำนาน
จีอะไรนะ
ทุเรียนอะไรอย่างก็
จีอะไรอย่างนะพี่บอก
อะไรอย่างก็อะไรอย่างพูดภาษาอังกฤษมานะโบอ่ะ
อ่ะจี
โบเลย
ไอ Genetic
อ่ะโบโบมาอธิบายจีเนติก
ลักษณะโดยอ่าทางพันธุกรรมที่มันแสดงออกในพื้นที่นั้นๆนะฮะเนี่ยมันมันอาจจะเป็นทุแต่แต่พ่อแกบอกว่าทุเรียนต้นนี้เขากินแล้วก็เอาเม็ด
เออ ท่านผู้ชมอันนี้ น่า อ๋อ
เม็ดมันทิ้ง
หมอพ่อเขาบอกว่ามีคนเอาทุเรียนมากินที่นี่
ปลูก อ่า
เสร็จแล้วเอาเม็ดทุเรียนขว้างไป
ใช่มันไม่ใช่ทุเรียน
ปาไปในป่า
อ่าอ่า
เพราะตรงนี้เขาบอกว่าเป็นป่ารกแต่ก่อนอ่ะมันไม่ใช่เป็นสวนแล้วพ่อพ่อเขาซื้อพ่อกับคุณหน่อยซื้อปุ๊กกับแพ้วถางเนาะ
ใช่ใช่ ครับใช่
แพ้วถางแล้วมาเจอต้นทุเรียนนี้อยู่ใน
โอ้เป็นปุก
อ่า
พื้นที่พอดี
เลยอะ
ครับ
แล้วถามว่าตรงเนี้ยมันต้นเนี่ยมันสูงมากเลยนะท่านผู้ชม
สูงสูงนู่นเป็น
อันนี้อยู่ตีนเขานั่นนะท่านผู้ชมลองดูนะอ่าปุ้ยลองเอ่อเลื่อน
โอ้เห็นแล้ว
กล้องลงมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะว่าต้นเนี้ยเธอว่ากี่เมตร
ไอ้กี่เม็ดน่ะไม่รู้ถ้าถามว่ากี่ปีเนี่ยน่าจะรู้
ตึกตึก พี่ว่าตึกตึกสูงห้าชั้นน่ะห้าชั้นน่ะ ประมาณตึกสูงประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้นค่ะตึก
โอ้ ดูเขาติดดิ
ตึกตึกสูงห้าชั้น แล้วนั่นน่ะทุเรียนน่ะติดนะคะปุ้ยซูมได้ไหม
จ้ะ ถูกแล้ว โอ้โหดู
อ่า ปุ้ยซูมท่านผู้ชมเห็นใช่ไหม
ยอด เห็น
เพราะว่าพอดีกล้องตัวนี้มันมันซูมได้นะคะแต่ว่ามันร้อนไอโฟนร้อน
ไม่ไม่เห็นอยู่เห็นอยู่
ซาวปีท่านผู้ชมหาซาวปี ยี่สิบปี
โอ
เดี๋ยวเราก็คุยกันตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นจะเสียงดังท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าระบบนิเวศนะคะน้องปุ้ยพาแพลนกล้องลงไปดูพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยคุณหน่อยเขาตกใจมากเลยใส่ได้ไม่นานนะคะเห็นไหมว่าต้นเราจะเป็นขี้ตะไคร่อันนี้คือภายใต้แบรนด์เรานะเดี๋ยวถ้าไปตรงนู้นมันจะดังนะคะ
้ เอาเลย
นี่ นี่คือระบบนิเวศ นี่คือตะไคร้สีเขียวขี้ตะไคร่นะแล้วดูนะคะดินดินเนี่ยนะเห็นไหมดินอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหม
โอ้ชื่นมาก แสดงมีความชื่นนักขนาดนักเนาะ
ใช่ดินเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาใส่โดยแบรนด์เราแล้วนะ
นี่
ระบบนิเวศเนี่ยเราจะฟื้นระบบนิเวศกลับคืนมาทีนี้นี่เห็นไหมคะนี่นี่
โอ้ย
ทีนี้คุณหน่อยบอกว่าพี่อ้อยแต่ก่อนระบบนิเวศของหน่อยอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วนะพี่แต่พอไปเจอมิสเตอร์ฮิวมัสตัวการ์ตูนแล้วก็ตัวค้างคาวเราอ่ะทำไมมันถึงได้แบบเป็นตะไคร่ขึ้นตะไคร่ขึ้นต้นเลยก็เลยบอกว่าคุณหน่อยถ้าพี่ปิดตาคุณหน่อยอ่ะ แล้วปิดตาคุณหน่อยแล้วไปปล่อยคุณหน่อยไว้ที่ป่าต้นน้ำแล้วพี่ให้คุณหน่อยลืมตาคุณหน่อยเห็นอะไรเขาบอกโอ้พี่หนูเข้าใจละ ก็จะเห็น <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะน้ำอ้อยจะขอแบบหยุดคลิปไว้สำหรับ อี พี นี้แล้วเดี๋ยวน้ำอ้อยจะไปขอสัมภาษณ์ที่พี่ทรงวุฒิเพราะว่าพี่ทรงวุฒิอ่ะจะจะทำคลิปเพื่อที่จะไปทำให้ที่เอ่อ ที่ชุมพรสี่สี่เก้าหนึ่งของคุณทรงวุฒิอ่ะ เอ่อเขากำลังประสบปัญหาก็คือมันร้อนจัดแล้วทุเรียนมันร่วงหมดเลย ทีนี้เขาบอกว่าทางเหนือหนาว ไม่มีหนาวค่ะ บอกเลย ทุกคนบอกเลยไม่มีหนาว เพราะนั้นมันอยู่ที่การให้น้ำและความที่สะสมอาหารไปที่ดินนะคะ ให้พืชกินเหมือนที่น้องโบอธิบายนะคะ แล้วก็ไปที่เอ่อไปที่ต้น สะสมอาหารที่ใบเสร็จแล้วก็ส่งต่อให้เกิดเอ่อเอ่อติดผลติดดอกอย่างนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม ทีเนี้ยการให้น้ำมันอยู่ที่ความเข้าใจชื้นแต่ไม่แฉะตอนนี้เย็นนะคะ เย็นแต่ข้างนอกเนี่ยร้อน เพราะนั้นบ้านเราร้อนชื้นถึงได้มีผลผลิตเพิ่มเอ้ยผลผลิตที่มันมากเหมือนสวนพี่อนันต์อะ มันติดอะแต่ตอนนี้น้ำอ้อยอยากจะบอกว่าที่เราจะทำให้ติดเราไปดูนะคะว่าสี่เก้าหนึ่งเนี่ยโอ้โหทั้งทั้งหมู่บ้านเลย ทั้งตำบลเลยคือไม่มีใครติดเลยมันร่วงหมดอะแล้วมิสเตอร์ฮิวมัสเราไปแล้ว เดี๋ยวจะถ้า อี พี ต่อไปนะคะจะให้พี่ทรงวุฒิเนี่ยทำในแบบของคุณทรงวุฒิแล้วก็จะใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำอ้อยก็จะมาทำคลิปให้ดู ถ้าใครเห็นคลิปเราอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วน้ำอ้อยก็จะมารีวิวให้ดูในส่วนที่เราทำได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหนึ่งเราไม่ทิ้งดิน เราดูแลระบบระบบนิเวศ คือการส่งดินให้สมบูรณ์ แล้วก็พอต้นสมบูรณ์ก็ออกดอกออกผล เพราะนั้นอากาศจะลานิญาเอนิโยเราไม่กลัวค่ะ เพราะว่าขออย่างเดียวให้เราสะสมอาหารไปให้ให้มันครบธาตุ ทีนี้เราจะไม่มุ่งไปที่ทั้งที่ที่สุดแล้วเราถึงจะไปพ่นหรือข้างบน แต่หลักๆเราดูแลเรื่องดินก่อน ดินต้องมาก่อนนะคะ พอดินมาก่อนแล้วปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะดีเอง เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง กดถ้าไปเห็นว่าเป็นประโยชน์กดกดแชร์ให้นิดนึงนะคะ แล้วก็กดไลค์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องช่องเรา แล้วเดี๋ยวม้อยจะไปถ่ายพี่ๆนะ เพราะว่าก็จะมีตอนนี้ก็จะทำให้เรากลัวลูกเห็บนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติฝนตกแล้วลูกเห็บลงอ่ะที่เชียงใหม่อ่ะที่นี่อ่ะที่เชียงใหม่นะคะ ทางไปปลายนะอำเภอปาย ทีนี้เราจะดูว่าเราจะต้องรักษาอย่างเงี้ยให้กับคุณหน่อย นะ ทีเนี้ย เราก็น่าจะจบ อี พี ได้เพียงเท่านี้ก็คือพูดง่ายๆว่าวิธีของน้องโบ้นะคะ อันนั้นคือเป็นเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งของน้องโบ้ แต่ว่าลักษณะของมิสเตอร์ฮิวมัสเราเนี่ยเราเราก็ใส่ไปพอประมาณแล้วนะ แต่ถ้าคนที่เขามีฐานอย่างเงี้ยเหมือนน้องโบ้บอกเนี่ยไม่ต้องไปทิ้งเปล่า ถ้ามันเรี่ยราดน่ะสมมติถ้าฝังได้ก็ฝังนะคะ ทีนี้ลักษณะก่อน ถ้าต้นทุเรียนใครแบบเนี้ยคุณหน่อยเขาตัดตัดแก่งกิ่งเองอะอันนี้คือแขนที่ถูกต้อง เราก็เลยบอกว่าถ้าลูกมันติดน่ะมาเนี่ย ถ้ามันหนักนะคะ ที่ถ้าถ้ามันหนักเกินเราก็มัดโยงไว้นะคะ มัดโยงไว้ เอาเอาอะไรมาค้ำไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะเก็บนะ นี่คุณหน่อยบอกว่าไม่กลัวเลยพี่หนูจะเก็บ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ งั้น อี พี นี้น้ำอ้อยก็ขอแบ่งปันภายใต้ครอบครัวมิสเตอร์ฮิวมัสเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ จะถูกจะผิดยังไงก็คือวิชาพวกนี้ค่ะ มันยังไงก็ได้ ขอให้ได้ลูกอะปลูกแล้วให้ได้ลูกมา เสร็จแล้วเราไม่ทิ้งดินนะคะ แล้วที่สำคัญคือสิ่งแวดล้อมด้วยอากาศนี่ flow มาก เพราะมันไม่มีเคมีสูดอากาศนี่เต็มปอดนะคะ เดี๋ยวเราไปจบตรงนู้นนะคะ ต้นทุเรียนตรงนู้น เพราะว่า ลูกเยอะมากเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวปุ้ยก็ไปจบตรงนู้นเลยมาท่านผู้ชมค่ะสวัสดีนะคะ ไปดูนู่นเลยค่ะ
เอา
แล้วก็หยุดหยุดกล้องเลยไปดู
กดนะ
หมื่น
โอเค
ถอยหลังเลย นี่นี่ อย่าลืมกดชัตเตอร์ด้วยนะ
อ่า
ก็เหมือนกัน
แบบ
โอเค
สวนลูกมัน
คือคือถึงมันจะล้างมามาสิบปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับเพิ่นถ้าถ้าพื้นที่นั้นเคยฉีดยาฆ่าหญ้ามาก่อนเนี่ยยากมากกว่ามันจะหายไปนี่นะ
ไล่รุ่นนะไล่รุ่น
มะลิอ่องอ่ะ น้องอ่ะ ซื้อจากที่ยันเซอร์แลอ่ะ ไปปลูกอ่ะ
แต่ยังไม่เห็นแววว่าจะติดตุ่มนะ ถ้าตุ่มมานี่ก็คือรุ่นสามนี่เห็นแค่รุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง
พอจะต้นใหญ่ๆมานะตายตั้งแต่นั่นแหไอ้โบ อันเนี้ยพันธุ์ที่
งั้นเดี๋ยว หยุด อีพี
ตัดขว้างพอถึงเวลานะคะนก
นี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
แยก